สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ
ไลฟ์สดไปเลยไป
คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูจานโอกับพี่เก่ง
ได้
ตั้งวาล์วเนาะพี่เก่ง
ตั้งวาล์วครับ
ตั้งวาล์วเจ้ามีนานะครับ มีนาเมษาพฤษภาก็หว่านข้าว
นอนอยู่
ฮะ
วาล์วมันนอนอยู่ก็จะออกมาตั้ง
ใช่ไหม ไม่ทำไมถึงต้องตั้ง เพราะ
ต้องดูระยะบางทีวาล์วมันทรุด
อืม
ถึงระยะเวลาก็ถอดดูเช็คดูบ้าง มันไม่ตายหรอกมั้งถอดไม่กี่ชิ้นเอง
<laughs>
ถอดมั่งแหมใช้อย่างเดียว
นี่ครับ
ต้องถอดทำมั่ง
เพราะว่ามันก็เป็นผลดีเนาะ
อืม
กับเครื่อง บางทีวาล์วยันวาล์วอะไรเราไม่รู้ใช่ไหม
ผลดีคือการถอดเช็คผลเสียคือบางทีเช็คแล้วลืมอะไรร่วงใส่ไว้ก็ซวย
ตายเลย
อุดดีๆแล้วกันไอ้รูเนี้ย
อืม
ก็ดี ก็ดูทรงเครื่องอืม
อย่าลืมเบอร์ยี่สิบสี่ลืมไว้ในนี้นะ นี่ครับ
ถนัดเลยโอ้มาเจอรถแมคโครยิ่งแล้วใหญ่เลยทีนี้
นี่ลูกมือนะ ความรู้เต็มเลยครับ
แค่ถอดน็อตเอง
นั่นแหละ ความรู้เรื่องถอดน็อตนั่นแหละ
ได้แจ๋ว
<laughs> เอาไปอยู่ด้วยเลยเลยเลยได้ไหม
อืมไม่ไปหรอกไม่ไป
ฮะ
ไปหรอก
ไม่ไปใช่ไหม
พากันร้อน
เดี๋ยวจะให้ไปอยู่กับพี่เก่งเลยครับ เงินเดือนสามหมื่นไปไหม
อืมไม่เอาหรอก
สามหมื่นกีบ
สามร้อยจะมีให้เปล่า
<laughs>
สามหมื่นกีบอะได้ไหม
เออไปจอดอยู่นั่นแหละไปก็ไปสิรถอ่ะเออ ตาดอยู่นั่นแหละ
ท็อปมัน หยุดไลฟ์ไปแล้ว
นี่ครับลองซูมกล้องดูครับ กล้องผมจะอยู่ใกล้นี่จะใหญ่นะ จะไม่ได้ถ่ายเป็นตัวเล็กนะ
ถอดข้างเดียวแล้วมันก็ถอดสองข้างอยู่ข้างเดียว
เอาถอด นี่ครับแผนกถอดครับ ร้อนไหม
ลองถอดสองอันดีกว่ามั้ง
อันนี้ถอดยัง
ถอดแล้ว
อ๋อดึงเลยอย่างนี้นะ ยกเลยมันติดกาวครับ ปึ๊บ
สาขา จบไลฟ์ไปแล้วนี่หว่า
บักเก็นดิ
เนี่ย หมุนออกเลย
อยากรู้ว่าลง
โอ้โห
มันติดกาว ซี บี ดี หนึ่งครับตัวนี้
ขายจนจะหมดอยู่แล้วเว้ย
เป็นเครื่องที่ตรงรุ่นนะครับ ซี บี ดี หนึ่ง ของป้าตุงนี่ ซี บี ดี หนึ่ง แต่ไม่ต้องมีเทอร์โบนะเพราะว่าเครื่องเก่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นี่เอามาเป็นเทอร์โบมาใส่
กูถอดตัวล่างดีกว่ามั้งไงกว่าเยอะเลย
ก็
ถอดตรงเทอร์โบดีกว่า
สอดสองเลยนะอันนั้นก็ไปงั้นแหละ นี่ครับ เก่งถึงยัง ก็ถึงที่ยัง
ถึงแล้ว บ่าย
เมื่อกี้ดูอยู่บนสะพานอยู่เลย
เกือบบ่ายสอง เอ๊ะถ้าเกิดลูกพี่ตินไปดูแมคโครนะไม่ไปถึงไหนหรอก บ่ายสองยังอยู่ฉะเชิงเทราอยู่นะ มอเตอร์โชว์ ใหญ่อ่ะโอ้ใหญ่กว่า
มอเกษตร
ไบเทคเยอะ
โอ้ ผมเคยเข้าไปแล้วเมืองทองอ่ะ
เทคมีแค่ที่เดียว
เออฝั่งนี้ถอดง่ายว่ะ
อิมแพคแม่งมีเยอะ มีตั้งหลายห้อง
อู้
อ้าวแย่
ดินเพียบเลย
ประมาณนี้แหละ
พาหมดไว้ก่อน
แม่ผ้าพี่ออก อ่ะมันเป็น เบอร์อะไรวะเบอร์สิบวะ
โบไม่อุดว่ะ
ไม่ต้องมัน
หึ
ต้องล็อก อย่างนั้นก็เวียงๆนั่นแหละ
นั่นแหละถูกแล้ว เนี่ยไปหาซื้อท่อเนี่ยไม่ได้เลยไม่มี
พี่ พี่พิมพ์มาดิว่าโอ้ตอนนี้เอารถไปวิ่งดินแล้วสองเที่ยว
เนี่ยมันต้องเอานี่ออก โอ้เอาฝานี่ออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไม่ใช่ ไอ้พวกโทรแกล้งไง <laughs> อยากให้โทรไม่โทรแกล้ง
สิบสองนะพี่
หึ
สอง แจกัน โอ้โหปวดท้องข้าว ข้าวเช้าเลย
หึ
ปวดท้อง
นี่
เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ต้องถอดถอดทำไม
เอ้าจะดึงนี่ออกยังไงล่ะ
มันเป็นฝาครอบ
อันนี้อันนี้เป็นฝาครอบชั้นหนึ่งและอันนี้อีกชั้นหนึ่ง
นั่นน่ะมันโยกแล้วไม่เห็นแล้ว เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยตบตบมันอยู่
ไม่อันนี้มันฝานอกนะ
อืม
เนี่ยอันนี้ฝานอกอีกอีกตัวนึง
ก็น่ามันก็แค่สามตัวเอง
ใช่ไหม
งัดออกได้เลย
ออกได้เลยใช่ไหม
เออ
งัดไหน งัดอะไร
ฝามันสองชั้นนะเนี่ยอันนี้ฝานอกแล้วจะมีฝาเนี่ยนี่อันนี้ฝาในอันนี้ฝานอก
อ่าไอตัวล็อกไอ้น็อตนั่นเห็น
ฝานอกก็ถอดฝานอกก่อน
ถอดทำไมฝานอกมันก็ต้อง
เอาแล้วจะดึงออกไอ้มันจะดึงนี่ออกไง
มาทั้งมาพร้อมกัน
มันก็มาทั้งชุดเลย
ทำไมล่ะ
เอ้ามันมาทั้งชุดมันติดกาวเฉยๆหรือเปล่า
อ่าถอดเลย
ถอดหรือเอาดึงยังไง
ไม่ถอดนี่เลยก็ได้มันก็มาหมดแหละ
ผมรู้แล้วผมไม่เคยถอดแล้ว
อืม อันนี้มันเป็นครอบไว้เฉยๆแต่อันนี้มันเป็นครอบวาล์วเลย อันนี้เป็นครอบเฉยๆ
พอถึงที่ปิดเลย
ถึงทีแล้วปิดเลยทำคลิป
ก็หาที่จอดไง ที่ไม่ได้อะไรมางัด
งัดงัด
อืม อ๋อ
ไม่
เอาเนี่ยก่อน
มันติดตัวนี้ไง
มันงัด
เอาเนี่ยก่อน
ไม่ใช่มันงัดเข้าข้าง
อันนี้มา
เอา
เอาติดดิติดเหมือนกันอันนี้มันเป็นเสามาจากข้างใน ใช่ไหม
นี่
นี่ไหนว่ามันจะ
เออมันเป็นเสาเหมือนกันหรือเปล่าถอดดู
เรา เนี่ยมันติดอยู่เนี่ยมันต้องติดตัวนี้เดี๋ยวไม่ถอดเลย
ไม่ปกติมันจะมามันมันถ้ามันเป็นเสามาจากข้างในอะติดแน่ถ้ามันเสา
ไม่อยากเลยก็หมุนออก
ถ้าน็อตมันอยู่กับตัวเนี้ยมันไม่ติด
เอาเหล็กงัดก่อน
นี่
อะไรนะ
นี่ก็มันฝาเนี่ยมันติดกัน
ไม่ถ้ามันฝังมาจากข้างในอ่ะมันติด แต่ถ้ามันฝังอยู่กับฝาในอ่ะมันไม่ติดมันจะขึ้นมาด้วยกันเลย แต่ไม่แน่ใจว่าฝามันฝังไอ้ไอ้น็อตตัวเนี้ยตัวพั่วมันฝังไปข้างในเปล่า แต่น่าจะยกมาด้วยกันได้เลยนะ เคาะดูอ่ะงัดเนี่ย เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
ถ้าไม่ถอดนี่มันถอดเคยถอดตัวนี้ออกได้ โอ้ผมไม่เข้าใจเลย แล้วเขาใส่นี่มาแล้วมันใส่นี่มาทำไม
ฮะ ลองลองถอดดูตัวหนึ่งดิ
เราพี่เก่งเขาจะงัดดูให้พี่เก่งงัดก่อน
งัดดูก่อน ไม่เคยถอดมันก็เคยถอดแต่อีซูมังกรเนาะ
เนี่ยเดียวกันใช่ไหมขึ้นมาแล้ว
เนี่ย
เพราะว่ามันฝังมันตัวผู้มันฝังแต่ตัวนี้
ก็งัดสองข้างลูกพี่ก็งัดสองข้างสิ เว้ย
ถอดนี่ออกก่อน
มีเกมไหมดึงลืดลูดขึ้นไป
ครีมไม่ได้เอามา
มันหลุดขึ้นไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
งัดให้หน่อย
ปุ๊ด เรียบร้อย แทนแทนฟับ
พัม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 
เนี่ยตัวนี้มันจะฝังใช่ไหมตัวนี้
ฮะ
มันเป็นเกลียวฝังไว้ แต่ตัวฝามันจะฝังไว้ในฝาเลย ฝาครอบ
ก็ล่วงมานู่นอาจารย์
ล้าง
บนหัว
วางนู่นก็ได้นะ
หัวเก่ง
วางเอาผ้าไปนู่น เออ
อ้าว
ตัวนี้ตั้งง่ายครับ
นายผมตั้งเองไหม
นั่งมองโซไซดุสัน
ตัวนี้สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่
มีแปดวาล์ว
ฮะ
แปดวาล์วนับอะไรตั้งสิบสองสิบสี่
เอา สิบเท่าไหร่นะ
มันก็แค่แปดวาล์ว
แปดวาล์ว
แล้วหมุนไงมันไปอ่ะ แป๊ก
เข็นดิเข็นกระตุกอ่ะ
ไอ้นั่นป่ะ โน้มพัดลมเนี่ยไปไหม กดพัดลมไหม
นี่มันมีตัวนี้อยู่ เนี่ยเปิดตัวนี้ดิงัด
นะ
เปิดเฟืองอ่ะเปิดไอ้ ไอ้ควงงัด อืมนี่แหละถูกต้อง
โอ้โหกดจะงัดได้แต่ละสูบตาย
ถอดถอดถอด ไปได้สิ
ตาย
โต๊ะโต๊ะไม่ได้ปะ
ไม่ไปไม่ได้
ติดท่อ มีมุมนะ มันรูใหญ่อยู่แต่มันงัดมันติดขอบไง
ติดท่อเสีย ไม่ใช่ต้องเปิดท่อเสียอีกวะ <laughs> หรือท่อเสีย อ๋อไปละ กึกกึก
ไม่ไปพอมันถึงจังหวะอัดมัน ไม่ไป ไหนวะ
ไปได้ป่ะล่ะ
นี่ระดับไหนแล้ว ยันไงวะเนี่ย
ฮะ
โทรศัพท์มี
<laughs>
จุกทอง
น้ำมันเยอะเหรอสตาร์ททิ้งไว้น่ะ
เอาเปิดแอร์ไว้ดีกว่า นู่นแอร์ก็ไม่ตัดด้วยนู่น ไม่เป็นไรไม่เก่งเนาะเปิดไว้งั้นเนาะแอร์น่ะ
เอ้า โอ้ย ไปนู่นเลย มั่วตาม นิ่มเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
จบแล้ว
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ถ่ายสักครึ่งชั่วโมงไป